คนใกล้ชิดแฉสาวคนสนิทหนุ่มกะลามีลูกมีผัวแล้วแถมอยู่กันมาสิบปี ปัจจุบันก็ยังคงอยู่ด้วยกันปกติไม่ได้แยกบ้าน วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน หกสิบหก เพจโหนกระแสได้ออกมาโพสต์เล่าเรื่องจากฝั่งสาวใหม่หนุ่มกะลาว่าอุ๊ย แหล่งข่าวเผยสาวมือที่สามของหนุ่มกะลามีสามีมีลูกแล้วทุกวันนี้ก็ยังอยู่กินในบ้านเดียวกัน คนใกล้ชิดสุดสงสารฝ่ายชายไม่เคยรู้ตัวเลยทีมเพจโหนกระแสได้รับข้อมูลว่าสาวมือที่สามของหนุ่มกะลาจริงๆแล้วมีสามีที่ยังอยู่กินกันอยู่บ้านเดียวกันและมีลูกด้วยกันหนึ่งคนกับลูกติดของฝ่ายหญิงเองอีกหนึ่งคน ซึ่งผู้ให้ข้อมูลเป็นคนใกล้ชิดของฝ่ายสามีแหล่งข่าวระบุว่าสามีชื่อนายตออยู่กินกับหญิงคนนี้มาประมาณ แปดถึงสิบ ปีโดยอาศัยอยู่ที่บ้านของฝ่ายหญิงมาโดยตลอดปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่โดยฝ่ายชายทำอาชีพเพาะเลี้ยงไก่ขายและมักช่วยภรรยาแพ็คสินค้าพวกครีมและเครื่องสำอางที่ฝ่ายหญิงขายใน ติ๊กต็อก ส่งให้ลูกค้าที่ผ่านมาแหล่งข่าวเห็นว่าทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตเหมือนสามีภรรยาตามปกติไปไหนมาไหนด้วยกันฝ่ายชายก็ไม่เคยมาปรึกษาว่ามีปัญหาอะไรกัน แม้กระทั่งตอนนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมเชื่อว่าที่ผ่านมาสามีไม่น่าจะรู้ว่าภรรยาของตัวเองแอบไปคบหากับนักร้องหนุ่มแต่ตอนนี้คิดว่าคงจะรู้แล้วจากกระแสในโซเชียลมีเดียที่ออกมาให้ข้อมูลครั้งนี้เพราะสงสารฝ่ายชายที่ต้องมาเจอเหตุการณ์นี้โดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรมาก่อนเลยขณะที่ทีมเพจโหนกระแส โทรติดต่อไปหานายตำบลได้คำตอบเพียงว่าไม่ใช่คนชื่อตอ ที่เป็นสามีของหญิงสาวที่เป็นข่าวและวางสายไปทันที